สวัสดีค่ะ Welcome back to Evekns Channel นะคะ วันนี้มากับลุคแบบเก๋ๆ fierce เท่ๆเลยนะคะ ก็แต่งชุดเป็นสไตล์แฟชั่นนิดนึงนะคะทุกคน เราก็เลยแบบว่าเอออยากมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะว่าแบบเวลาเราแต่งหน้าไปออกงานอะไรเงี้ยแล้วนั้นแต่งหน้าเองอะไรเงี้ยเราทำยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีความเป็นแบบว่า fierce fierce สาวเท่ๆไม่มีความหวานเลยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปดูกันในคลิปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะให้หน้ามัน bright ขึ้นระดับหนึ่งโดยการใช้ ของ The Face Shop มันจะเป็นตัวปรับ base สีผิวที่เป็นสีม่วงนะคะ อยากให้หน้ามัน bright ขึ้นนิดนึงนะคะ จะเป็นสีม่วงนี้ ลงแค่บริเวณที่แบบรู้สึกอยากให้มันสว่างขึ้น คืออีฟว่าจะมีแบบความผิวไม่เท่ากันของใบหน้าตรงบริเวณตรงเนี้ย คือเหมือนเราเป็นแบบว่า น่าจะเป็นฝ้าเบาๆอ่ะทุกคน นี่ Foundation ตัวดีตัวเดิมของ Hourglass โทรศัพท์หล่นของ Hourglass อันเดิม แล้วก็จะใช้เป็น spatula ในการลง เพราะว่าไม่อยากลงเยอะ เราอาจจะลงผิวไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาลงใต้ตา แล้วเราอาจจะแต่งตาก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ แต่งแล้วอาจจะทำให้ตาเราคล้ำได้ง่าย เดี๋ยวเราค่อยมาลงตรงที่เป็นแบบกบรอยใต้ตาอะไรใดๆทีหลังนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาแต่งตา แต่ว่าเราจะใช้คอนซีลเลอร์อะ กบรอยดำที่ตาไปก่อนหนึ่งกลุ่ม เพื่อให้ อายแชโดว์มันติดทนนะคะ วันนี้เรากะว่าจะเน้นแบบตาแบบสีตาไม่ได้ชัด แต่ว่าเน้นให้มันเป็นแบบเรื่องของอายไลเนอร์กับขนตาเอานะทุกคน สีนี้ละกัน Peripera ตัวดีตัวเดิมของเรา สีกันตายสุดๆอะ ลงสีสุดท้ายนี้นะคะ มันจะเป็นสี nude nude หน่อย คือ palette เนี่ยเป็น palette nude ที่แบบนูดดีมากเลยอะ คือนูดที่ไม่ได้แบบน้ำตาลเกินเนี่ยทุกคน แล้วมันแต่งง่ายมาก แล้วติดทนแบบติดทนจริงๆอะ กบสีตาได้อย่างสวยงามนะคะ Peripera อันนี้ อันเดิมอีกแล้ว ลงบริเวณตรง หางไล่มาตรงนี้ สีสวยมากทุกคน เดี๋ยวเราลงเป็นอันนี้แล้วกันสีนี้ คือจริงๆควรจะใช้เป็น แปรงน่าจะดีนะทุกคน แต่ว่าเราเผลอใช้นิ้วไปแล้วก็เลยใช้นิ้วยาวเลยแล้วกัน คือเราจะเอาสีอันนี้นะคะ สีอันนี้มาแบบเหมือน ทาแค่ตรงโคนอย่างเงี้ย เหมือนมันไล่เลเวลสีขึ้นไปทำให้แบบตาตรงนี้ของเรามันตื่นขึ้นมานะคะ เราไม่ได้จะเน้นแบบตรงนี้ให้มันแบบชัดมาก เพราะว่ามันจะได้ดูไม่โหลจนเกินไป มาเราจะใช้ palette อันนี้ คือมันไม่ได้นูดเท่าไหร่หรอกทุกคน มันจะออกติ่งชมพูนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันมีสีหนึ่งที่เราชอบก็คือสี อันนี้ มันจะแบบว่าไม่ได้เข้มจนเกินไปอ่ะ มันเป็นแบบน้ำตาล ก็เลยจะเอามาคัดตรงแบบ ครีสนิดนึง แต่ว่าน้องมีความฝุ่นหน่อยนะ ข้อดีของการแบบลงตาก่อนแล้วค่อยไปลงแบบตรงใต้ตา มันจะทำให้เราสามารถแบบเก็บรายละเอียดทีหลังได้นะคะ กรีดยาวไปถึงโลกหน้านะคะ ให้เขาเห็นไปเลย ว่าเราตั้งใจกรีดมาขนาดนี้ละ <laughs> สวยงาม แล้วก็ใช้สีเดิมของ PERIPERA อันนี้ที่เป็นสีนี้นะคะ มาเกลี่ยๆขอบตาหน่อย เพราะ palette เมื่อกี้มันจะมีความแบบ ออก ติ่งม่วงนิดนึงนะคะ ซึ่งเราอะไม่ไม่ ไม่รอดกับม่วงละ เราต้องเอาสีอะไรก็ได้ที่มันมีความแบบน้ำตาลกบเข้าไปนิดนึง ซึ่งมันคือสีนี้ ตาประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะใส่ความวิ้งวิ้ง นิดนึง เงินเงินไหมคุณพี่ วิ้งนี้เนาะ ชุดเราวันนี้จะมีความวิ้งเล็กน้อยนะคะ โอ้โห คือมันตาแตกนี่ คือให้มันแตกกันไปข้างนึงเลยดิ ถ้าจะขนาดนี้อะ เออ เอาสิ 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 นี่ตาบนเรียบร้อย แล้วแต่งตาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกรีดอายไลเนอร์ด้วยอันเดิมนะคะของ Brow It แล้วเราจะไม่ปัดขนตา เราแค่จะติดขนตาปลอม แล้วก็ค่อยปัดขนตาให้เข้ากับขนตาปลอม พออายไลเนอร์ตรงนี้ แล้วเราก็จากหางที่เราแบบเติมไปตรงนี้ทุกคน เราจะวาดตามเข้าไปนะคะ คือยาวมาก เอาสิ ใครจะยาวเท่านี้อีกไหมล่ะ อันนี้คือเราใช้อายไลเนอร์นะคะมาทำ เพราะมันง่ายดี เหมือนเดิมเลย ลากให้เท่ากับอายอายแชโดว์ที่เราลากไปมาเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สีเข้มอันเดิมนะ อันนี้มากรีดทับ liner ให้มันฟุ้งๆนะคะ อยากให้มันดูเป็นความแบบ matte matte ลุคแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนี่เราจะใช้ขนตาปลอมของอันนี้ พอคิดว่ามันน่าจะมีความแฟชั่นอยู่ อันนี้ ทุกคน ยี่ห้อนี้นะคะ เราคิดว่ามันน่าจะเข้ากับลุคนี้อยู่ เพราะว่า เออเราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้น้องตัวนี้นะคะ แต่ว่าคิดว่านะ เดี๋ยวเราติดขนตาก่อนนะคะ มาแล้วไปติดขนตามาเรียบร้อยแล้ว มันเป็นขนตาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะดัดขนตานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวปัดขนตาให้มันกลืนกันนะคะ ดูแฟชั่นขึ้นหรือยัง คือเมื่อกี้เรามีการดัดขนตาก่อนแล้วค่อยติดขนตาปลอมด้วยนะทุกคน ลืมบอกแต่ว่าข้างเนี้ยลืม สะพรึงมากแม่ เรามาปัดขนตากัน วันนี้ก็จะใช้ตัวเดิมตัวดีตัวเดิมเลย มาสคาร่าของมูดนะคะ ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไงล่ะ เนี้ยเวลาแบบเราดัดใช่ปะแล้วก็ปัดอีกรอบหนึ่งอะมันจะช่วยทำให้ ขนตาเรากับขนตาปลอมอะค่ะมัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น นี่ คือตอนนี้ขนตามันยาวมากทุกคน เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะตัดขนตาขนตาปลอมที่มันอาจจะดูแบบ พุ่งเกินไปอย่างตรงนี้นะคะ ออกมานิดเดียว เรียบร้อยขนตาเรา สวยงามแล้วค่ะ สเต็ปต่อไปเรามาทำการ touch up หน้ากัน ใช้คอนซีลเลอร์ตัวดีตัวเดิมของเรานะคะ The same แล้วก็เราที่สำคัญคือเราจะ ใช้ตรงนี้ปาดไป ปาดไป นะ เราจะตั้งใจให้ตรงนี้มันพุ่งขึ้นไป นี่ มันจะทำให้หน้าเราดูยกขึ้นหนึ่งระดับ คนเห็นความแตกต่างไหม คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวอีกนิดนึง เราจะใช้สีนี้ของ เอ่อ ลากลาสนะคะ ยกหน้าขึ้น ซึ่งสว่างกว่าไหม ไม่แน่ใจ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว แล้วก็ อืม จะลงบัตรลากลาสอันนี้เหมือน โอเคประมาณนี้ แล้วก็ ลง แป้งกัน ตัวดีตัวเดิมของเรานะคะ I love her คือเป็น blush ที่เป็นมากกว่า blush เพราะว่าทำให้หน้าเรานั้นดูดีขึ้น เดี๋ยวส่วนตรงข้างล่างอ่ะ เราค่อยมาแบบ touch up อีกทีนะทุกคน เขียนคิ้วกันค่ะ อันนี้จะใช้เป็นของ Etude นะคะทุกคน น่าจะเป็นสี brown ash brown วันนี้เราจะไม่ค่อยเน้นคิ้วทุกคน มาปัดขนคิ้วด้วยอันเนออันนี้อันเดิมของ Brow It Clear ปัดให้คิ้วมันแบบเป็นทรงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัว เอ่อ สีสีมาทำให้มัน drop ความสีเข้มของคิ้วเราลง นี่ คิ้วประมาณนี้ เน้นปลายมากกว่าหัว มันก็จะแบบทำให้หน้าเราเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน มาค่ะทุกคน อันนี้เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแค่ปัดขนคิ้วนะคะ ให้สีมันแบบ align ไปกับผมของเรา ก็จะใช้เป็น Skinny Brow Mascara ของ Innisfree นะคะ เบอร์ เบอร์อะไรไม่รู้ว่าทุกคน ขออภัยนะคะ เป็นน้ำตาลอมเทาๆนิดนึงอะไม่แน่ใจว่ามันคือสีอะไรอะทุกคน เคลียร์ตรงหัวนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้หัวมันสีเข้มเกินไปนะคะ หมายถึงตรงหัวคิ้วอะเห็นปะประมาณนี้ ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะมา finishing up ด้วยแบบอ๋อ contour แล้วก็แป้งนะคะ contour นี้จะใช้ของเอ่อ Judy Doll นะคะ แล้วว่ามันค่อนข้างดีเลยนะทุกคน แล้วก็แปรงที่ใช้จะเป็นแปรงอันนี้นะคะ ใช้สีเข้มของเขาเลย มาลงบนมนนี้ ลงวนวนอย่างนี้เลย คือตอนแรกเราเห็นสีแล้วเราแบบ เอ๊ะ มันจะพุ่งเหรอ มันดูเทาๆใช่ปะ มันดูเทาแบบไม่น่าจะทำให้หน้าเราพุ่งได้อะแต่พอใช้จริงๆปุ๊บ โอ๊ะ เทา แบบพุ่ง แต่ไม่แย่เลย ที่ของเราคือเราจะไม่แบบ เราจะไม่ทำให้มันตรงเกินไป เราจะวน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 อย่างนี้นะคะ วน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 นี่พุ่งมาก พุ่งมาก แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไฮไลท์ ตรงนี้คือเราจะแค่ contour ประมาณนี้ แล้วเราก็อาจจะลากไปถึงตรงนี้ได้นิดนึง นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปัดแป้ง แล้วก็ปัดแก้มนะคะ ที่เราจะใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมเลย เค เอ็ม เอ แต่อันนี้อันใหม่แล้วนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนอันใหม่แล้ว แล้วก็จะใช้แปรงแบบนี้ เป็น point มาลงตรงบริเวณใต้ตา นี่ แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงที่เราแบบ ยังไม่ in detail นะคะ อย่างเช่นตรงแบบจมูกอะไรอย่างเงี้ย ตรง ขอบปาก ตัวนี้จะเป็นแปรงที่ช่วยในการแบบทำให้ หน้าเราแบบ เก็บรายละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ แก้มของเราเราจะใช้ของ Tarte นะ เพราะว่า เออเราอยากให้มันเป็นโทนตุ่นๆ Tarte Tartelette Blush in Bloom ตัวนี้ยังไม่หมดสักที จะใช้สีเพทูน่านี้มันจะออกอมส้มๆนิดนึง สีนี้ มาลงตรง กรอบหน้า การแต่งหน้าของเราอะเราจะเน้นให้มันขึ้นอย่างนี้นะทุกคน เราจะไม่เน้นความแบบ ตะมุตะมิแบบโอ๊ยแบ๊วๆแต่ว่าเราจะเน้นแบบ ก็แฟชั่นไง ปัดถึงหูไปเลย ต่อมาเราจะลงเป็น Eclipse ในตำนานของเราดีกว่า สวยมาก อันนี้คือสวยมาก เอาแปรงเดิม วนกันอยู่นั่นเอง อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สามนะคะ Eclipse อันนี้คือชอบมากเลยอะแล้วแบบมันไม่มีความฝุ่นเลย คือมันเป็นแบบ มันดีมากอะไม่มีฝุ่นเลย เราจะชอบมาลงตรงนี้ เพื่อกลืน ใต้ตากับแก้ม เนี่ย กลืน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  เพราะว่าบางทีอะเวลาลงใต้ตาใช่ไหม มันจะอมเทานิดนึงเนาะ ถ้าเราไม่ได้ลงแบบ corrector อะ ขึ้นนัวมาก แล้วก็จะใช้ ที่ปัดแก้มอันนี้นะคะ PERIPERA เป็นสี Shy Coral มา ลงอัพตรงใต้ตาอีกนิดนึง เป็นการไล่เลเวลของ สีแก้ม แล้วก็จะใช้ Shy Coral อันนี้แหละมาลงแบบ ตรง นี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ให้หน้ามันมีมิติเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วทุกคน แล้วก็ที่เหลือนะคะเป็นการลงไฮไลท์ เราจะใช้ไฮไลท์ของ Judy Doll อันนี้นะคะ มาลงตรงจมูก สีนี้เลย ลงตรงแท่งอย่างนี้ไปก่อน นี่ แล้วก็ค่อยใช้ตัวที่เป็นไฮไลท์แบบ glitter อย่างเงี้ยของเขาอะ มาลงตรงปลายจมูก คือมันจะมีความต่างกับตัว Hourglass ตรงที่มันจะแบบ มันจะ shimmer จะไม่ละเอียดเท่า Hourglass นะคะ ถ้า Hourglass จะเน้นความแบบงาน glass skin อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำผมนะคะ ก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะแบบไม่ไดร์ตรง ก็คงม้วน curl แบบคลายๆนะคะ เพราะว่าชุดมันเป็นแบบค่อนข้างเปิดไหล่ก็เลยอยากจะปล่อยผมนะคะ ไม่อยากโชว์เลยมาก ก็เดี๋ยวเราไปทำผมแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราไปทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผมจะเป็นประมาณนี้เลย คือเราก็เอาเป็นไดร์ตรงไปเลย แล้วก็มีปอยตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้หน้าเราดูเรียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดที่เหลือของการเมคอัพกันดีกว่าทุกคน contour หน้านะคะ ก็เดี๋ยวใช้ของเอ่อน้อง Judydoll เหมือนเดิม เป็นการ contour ไล่กรอบหน้าเข้ามานะคะทุกคน มันก็จะทำให้หน้าเราดูเรียวขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไฮไลท์พุ่งๆนิดนึง ของ Judydoll เนี่ยแหละ มาทำให้มันพุ่งตรงกลางหน้า นี่ แล้วก็ตรงหน้าผากตรงนี้เราอยากให้หน้าเราดูยาวนะคะ ก็จะเน้นตัวนี้เห็นปะ หน้าดูยาวขึ้นมาเลยอะตรงนี้ด้วยในส่วนของไฮไลท์ฉ่ำๆก็ Hourglass เท่านั้น ที่ฉัน love แล้วเหลือใต้ตานะคะ ที่เรายังไม่ได้ปัดขนตาเราก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ในส่วนของใต้ตานะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ของ Hourglass นะคะ มาลง จะเป็นสีอมน้ำตาลนิดนึงอะทุกคน เราจะลากมาถึงตรงหัวตาเลยนะคะ ถึงตรงนี้ด้วย จะทำให้ตรงนี้ของเราดูแบบ ตรงดูนี้ดูคมขึ้นโอ้ย เดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวต้องเจอกันนะ ฉีดแล้วยังไม่หยุดนะ แล้วเราก็ มาทำการปัดขนตาล่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปัดขนตาดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าแบบปัดขนตาแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้อายไลเนอร์กรีดข้างล่างอยู่ไหมแต่เรารู้สึกว่าแบบเออข้างบนมันแบบว่าค่อนข้างแบบยาวขนาดนี้แล้วข้างล่างก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้น ล่างก็ปัดปกติเลยนะคะแต่ว่าอยากให้เน้นตรงแบบกลางตามากกว่า นี่ เป็นแบบนี้ finish look ของเรา คิดว่ายังไงทุกคน ไปต่อหรือพอแค่นี้เราว่าพอแค่นี้แหละเราไม่อยากได้อะไรเยอะแล้ววันนี้เราแบบอยากได้เป็นแฟชั่น clean clean นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเรามาทาลิปกันใช้ลิปมันของอิงกุรุ่นใหม่ของเขา สี natural natural something ลงไปก่อนให้ปากมันชุ่มชื้นที่จะใช้ลิปเป็นสีโทนนูดน้ำตาลนะคะของ U เบอร์ศูนย์เก้า Latte นูดน้ำตาลเลยสีนี้สวยมากเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่แบบไม่ได้แก่เกินไปคือหมายถึงว่ามันยังเอ็นอะ อีคอเออเธอคืออยู่นิดนึงอะ ดูดิ ในกล้องมันออกส้มนิดนึงนะ แต่ตัวจริงอะไม่ตัวจริงมันจะออกแบบชมพูกว่า แต่เป็นชมพูที่อมน้ำตาลเป็นแบบ โทนสุภาพ สีสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวใช้อีกสีหนึ่ง เราเอาสีนี้แล้วกันของ Lawman ศูนย์สาม Date Opened มันจะออกแดงนิดนึง ใส่ข้างใน อย่างเดียว แค่นี้นิดเดียวเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเราจะเอา gloss ของ Lawman ทับอีกทีนะคะทุกคน ปิดท้ายด้วย Lawman Glassing Color Gloss นะคะศูนย์หก สีอันเนี้ยสวยมากทุกคนมันเป็นนูดแบบ นูดพูดดีอะจริงๆ หืม คือดีมากอะ จบ จบแล้ววันนี้ที่เราคอย ลุควันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ finish look ให้ทุกคนดูนะคะ เราก็จะได้ไปแล้ว เพราะว่าเราจะต้องออกแล้ว มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้ complete look เสร็จแล้วนะคะ ก็หน้าผมก็ประมาณนี้เลย แล้วก็เราไปเติมแว่นมานะคะ แล้วก็ตุ้มหู แล้วก็ accessory นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ชุดเป็นอย่างนี้ จบไปแล้วนะคะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะลุคนี้ ความแบบเท่ๆ fierce fierce เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบเอ่อไม่ปนหวานเนาะมีความเก๋ๆเท่ๆแฟชั่นก็แต่งหน้าง่ายมากๆ แล้วก็เอ่อวิธีการแต่งก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้บอกละเอียดไหมเพราะว่าก็ค่อนข้างแต่งรีบๆอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่จะแต่งหน้าไปออกงานหรือว่าแบบเอออยากรู้ trick การแต่งหน้าใดๆนะคะ ก็สามารถนำ trick ในคลิปนี้หรือว่าเครื่องสำอางหรือวิธีการแต่งหน้าของอีฟนะคะ ไปใช้ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวอีฟต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอตัวไปปาร์ตี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอีฟด้วยนะคะ แล้วก็ในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนกด subscribe ช่องอีฟจะได้รู้ว่าคลิปต่อๆไปเป็นอะไรนะคะ บ๊ายบาย